เกลียดทุกคน ที่อยู่ ข้างเธอ
มาแล้วมาแล้วค่ะ วันนี้เดียนขอนำเสนอละครเรื่องใหม่แกะกล่องเพลิงพ่ายละครน้ำดีครบทุกรสที่แซ่บสุดติ่งนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มฟลุค จิระที่เรื่องนี้รับบทเป็นวุฒิผู้ชายอบอุ่นแสนดีประกบคู่กับนางเอกสาวแก้ว จริญญาที่รับบทเป็นไอลดาผู้หญิงที่สวยทั้งหน้าตาและจิตใจ และสาวณฉัตรที่รับบทเป็นเวรุรีผู้หญิงที่มีหน้าตาอัปลักษณ์และอิจฉาริษยาพี่สาวของตัวเอง ซึ่งฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้นั้นก็คือฉากงานวันเกิดของไอลดาซึ่งก็คือแก้วโดยที่ฟลุกมาเซอร์ไพรส์ให้ของขวัญ
ครับปุ๊บปุ๊บเดินมาปุ๊บเดินมา ปุ๊บเดินมาเดินมาทุกคนมองเข้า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 มอง เข้ามองเข้ามอง
มันควรจะอยู่ไหนอยากรู้
ตกเลยอาจารย์วิเศษหน้ามันจะไม่ชอบหัวใหญ่ไปที่ ไม่มันแล้วมันจะตรงป่ะ
มันตรงแน่นอน
เออเออเดียนว่ายัดยัดไปเถอะค่ะตรงตรงนั้นน่าจะดีกว่าตรงอื่นนะคะฟลุก
ตาย
มันเป็นจุดขายเรื่องนี้เข้าใจไหม
ต้องร้านขนาดนี้
กระเทยเขารอดูอยู่
เออเออท่านนี่คือจุดขายของฟลุกแล้วก็เดียนขอทุ่มเงินซื้อไม่อั้นเลยค่ะ
อยากรู้ว่าแม่ยิ้มอะไร เป็นไงพ่อพ่อเหมือนกันนะ
ตรงเฮีย ตรงเฮียตึง
ตึงเลยฮะ เปี้ยเลยฮะ
มันทั้งลูกทั้งหัวนะ
ตึงไหม ตึงไหม โอ้
ต้องขอบอกเลยว่ากางเกงที่หนุ่มฟลุกใส่เข้าฉากในวันนี้นั้นได้สร้างความสุขให้กับทุกคนในกองมากมายจริงๆ
ตึงไหม โอ้
มาดูกันที่นางเอกอย่างแก้ว จริญญาที่ก่อนจะเข้าฉากก็ต้องมีการเพิ่มพลังกันก่อน
ซื้อวัด
ดูความแตกต่างของสองคนนี้นะคะ อันนี้
ไฮโซนะ ดูไฮโซนะ
พระเอกเรา
แกห่ออย่างดี
เอาเสื้อสูทผมไปอ่ะ
อะไรอ่ะไม่ไม่เคยรู้จักเลยคืออะไรอ่ะ เมื่อก่อนใส่ห่อใสๆอะไร
แต่ไม่รู้จักเนาะ
มองมองถึงอายุ
เออเออช่างเป็นของว่างที่แบ่งระดับอย่างเห็นได้ชัดว่าใครไฮกว่ากัน
ไฮโซนะไฮโซนะ ดูไฮโซนะ
ป้าป้าป้าชีสมีเนี่ยป้า
นะ
มันรับไม่ได้ชีสอะ
มีปลาร้า ตาส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ยแต่ชีสอะไม่ไหวอ่ะ
เออเออแต่หน้าตาอินเตอร์อย่างณฉัตรกับสิ่งที่เธอชอบกินนั้นช่างเข้ากันดีดีค่ะ
มีปลาร้า
ยังไงก็อย่าพลาดติดตามฉากเปิดตัวฉากนี้ได้ซึ่ง on air วันแรก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ขอบอกเลยว่ามันเลิศแมนแตนค่ะ
วันนี้เป็นฉากเปิดตัวเป็นยังไงบ้าง
คนทรหดนะ
คนทรหดคืออะไร
<laughs> คือแบบทุกคนแบบ
หมายความว่าไงคะ
ทำงานมายาวนานถูกว่าเราก็ใช้เวลาในการถ่ายทำซีนเนี้ยยาวมาก
ใช่ ให้ดู
ในเรื่องนี้ไม่ถึงห้านาทีนะคะ แต่ว่าถ่ายกันประมาณแบบ โห
นานนานนาน
ตั้งแต่หกโมงจนถึงตีสองอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นฉากเปิดตัวของของผมด้วยของลุลี
ลุลี
ใช
ด้วยอ่าผมก็ต้อง
่
ใช่
ออกมาแบบให้ดีแบบเข้ามาแล้วคนกรี๊ดเลยในการ
คนกรี๊ดอะแบบให้พี่พี่ฟุก
นักร้องเกาหลีหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นแบบว่า อีกบทบาทหนึ่งที่แบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนค่ะแก้วจะมาแบบร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างงี้ไม่มีค่ะ
ใช่
ไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีไม่มี
ก็อยากให้ดูกันนะคะ
ไง
ก็คงเหมือนแก้วที่บอกว่าพลิก character พลิกบทบาทซึ่งไม่เคยมีใครเห็นแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นอย่างนี้ได้
อืม
อืม
ถูกต้อง
ซึ่งก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ
ประกันว่าสนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆนะครับฝากเพลิงพ่ายแล้วก็พวกเราสามคนไว้ด้วยนะครับ
ฉันเกลียดทุกคน ที่อยู่ ข้างเธอ